ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ให้แบบนี้นะคะ เพิ่นให้วิ่งเก้านะคะ วิ่งเก้าบนนะคะ วิ่งเก้ากับเจ็ดนะคะ เลขออก95นะคะ เลข3ตัวเพิ่นให้591นะคะ ถ้าเป็น593จะเข้า3ตัวโต๊ดนะคะ เพิ่นบ่ได้ตัดให้นะคะสำหรับเลขดับล่างนะคะ ดับล่างตรงๆ เลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะหนึ่งในนั้นกับบ่มี43นะคะ ดับตรงๆคือ เลขออก43ล่างเพิ่นให้อยู่34นะคะก็ถือว่าดับอยู่นะคะ ดับอยู่ตลอดนะคะ เดินดีตลอดนะคะ เลขดับล่างตรงๆของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ ทั้งเลขจับคู่ทั้งเลขวิ่งเลขแลนทั้งเลขดับล่างตรงๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1มีนา2567นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
ครับครับบ่รบกวนครับว่างอยู่พอดีครับ
ปกติจะโทรตอนเย็นๆ
กำลังเนาะ
<laughs> ตอนเย็นๆมัน ร้านมันกวนเสียงเขาโทรศัพท์ก็เลยบ่สะดวกตอนนี้เขาบ่อยู่เขาไปเที่ยว
อ๋อครับผมก็ ส่งได้ไปแต่เช้าพุ่นน่ะ
ค่ะ เพราะว่า <laughs> หลายอาจารย์บ่รู้ว่าจะเอาอาจารย์ใดลงก่อนมันก็เลย คอยอ่านไปทีละอาจารย์นะคะ อ่านอาจารย์ใดก็คือโทรอาจารย์นั่นค่ะ
อ๋อ ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับเป็นยังไงสบายดีบ่ครับ
ก็สบายอยู่ค่ะอาจารย์แต่ว่าอากาศร้อนจักหน่อย
เออฮ้อนฮ้อนอากาศฮ้อนหลาย
แม่นค่ะฝนบ่ตก
จังโอ้ย ผมก็บ่ไหวแล้วมันบ่เย็นคือลมธรรมชาติมัน เอาเป็น
ค่ะ
โชคดีบ่ครับงวดที่ผ่านมา
ได้แต่ทุนค่ะอาจารย์บ่ได้กำไร เพราะว่ามัน95ก็จ่ายเครื่อง43ก็
ครับ
ซื้อน้อยๆบ่ซื้อหลายเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเลขออกยากก็เลยบ่ซื้อหลาย
ผมก็มีอยู่ไอ้เก้าหาผมไปตัดออกเพราะว่ามันเด็กมัน คนตามอยู่ตลอดเป็นเอกอันเด็กใจเกิงมันเขาจะเรียกวิ่งเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับสัก สามตัวผมใหายไปมันมีหาเก่าหนึ่งเนี่ยมันก็ไปตัดออกมันก็จะเป็นไร
แม่นค่ะ
ก็เลขวิ่งก็
591ก็มี
เลขวิ่งเขาเก่าเนาะ
ถ้าเป็น593นี่จะเข้าสามตัว โต๊ดแต่วันเป็น591เลขดับก็ดับอยู่ค่ะ เลขวิ่งก็เข้าเลข9ค่ะ
โอ้เด็กรับกับเสียวพอรู้ออกใกล้ๆกัน
ค่ะ
สองวัดครับ
ออก 43ให้ดับ34แล้ว43ก็ถือว่าดับอยู่นะคะอาจารย์ยังบ่ทันได้หลุดนะ
ตัวกลับมันเป็น ครับ รถ มองมันคือไก่แต่เนาะยังว่ามันคือ จักมันสิไป มึงวดได้เนาะจังว่าก็เฮ็ดไปตามสูตรคือเก่าแหละครับงวดนี้บัดนี้
ค่ะ
ไปสัญจร
แม่นค่ะ
จะ สู่สัญจรมึง ถ้าสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ว่าไปตามสูตรเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะอาจารย์ค่ะเริ่มพร้อมแล้วค่ะ
ครับเอาเริ่มเลย ครับ ครับ1 มีนาเลขเรียนครับมี6มี4มี2ครับ
เลขเด่นมี6มี4มี2
วิ่ง6กับ4
วิ่ง6กับ4
ฟัน6มีเดียวครับ
เน้นที่
ผู้ใดมากรูดครับ
เน้น6ปั้น6
ครับ เสียงเป็นขาดขาดได้หายครับ
ค่ะนนทิยาได้ยินอาจารย์ชัดเจนอยู่ได้ค่ะ
ครับแต่ผมฟังตั้งปีสร้างเมื่อกี้เป็น เงียบแล้วก็ พุดพัดพุดพัดเป็นต้องขาดหายเอา
มาค่ะ
ครับเอา3ตัวครับ
3ตัวบนค่ะ
860
860ค่ะ
861
861ค่ะ
ครับ2ตัวครับ60 61
6061นนทิยาก็เขียน60 2รอบ
อ้าว60แล้วก็61ครับ
6061ค่ะ
ครับ66
66ค่ะ
69
69ค่ะ
40
40
41
41
42
42
ครับตัวเน้น60กับ61ครับ
เน้น60กับ61
ครับเน้นบนครับกันล่างไว้แต่ก็กลับไปนะ
ค่ะเน้นบนเน้นบนกันล่าง
ไอ FC เพิ่นระวังเลขมันอย่ามันกอดกันนะครับ62 64นี่ครับแต่ว่าในชุดเต็มผมมี64มี42วนเหลือขาตัว62นี่ครับเพราะว่าผมบ่ได้ลงหายามเป็นเด็กหลายตัว
ค่ะ
ใน เด็กเรียนนี่ระวัง62 26นี่แหละบัดถ้าผู้คน เด็กผมมันเด็กเรียนมันเคยกอดกันมานะ
ค่ะ
ครับต่อไปเอาเลขดับข้างล่างครับดับล่างตรงๆเลขไม่น่าลงทุน
ดับล่างตรงๆเลขไม่น่าลงทุน
ครับตัวกลับมาได้ครับเอาเริ่มเลยครับมี90
90
85
85
27
27
78
78
01
01
23
23
30
30
45
45
14
14
69
69
98
98
34
34
67
67
56
56
12
12
ครับ15คู่เหมือนเดิมครับ
ดับล่างตรงๆ15คู่ อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1มีนา2567นะคะ เลขดับของอาจารย์เนี่ย บ่ค่อยหลุดนะคะ ดับอยู่แทบทุกงวดนะคะ ตามเท่าที่นนทิยาเอามาลงนี่ จะเป็นปีแล้วเห็นดับบ่อยู่แค่บ่เกิน2งวดนะคะ นอกนั้นเอาอยู่นะคะ แนวทางของอาจารย์นี่เลขดับนี่สุดยอดนะคะสำหรับเลขจับคู่นี่บางครั้งบ่เข้ากับใกล้เคียงหรือเลขเด่นนี่ก็มาตลอดนะคะ แนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะ อาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่1มีนา2567นะคะ เบอร์โทรของอาจารย์ 0971499689 นะคะ เลขเด่นเนี่ยนะคะ เด่นเด่นเด่นบนกันล่างนะคะ เพิ่นให้มี6มี4มี2เลขวิ่งมี6กับ4เน้นที่เลข6นะคะ เน้นบนนะคะ เลข3ตัว860 861น้ำหนักเท่ากันนะคะ เลข2ตัวก็จะมี60 61 66 69 40 41 42นะคะ เน้น60กับ61เน้นบนกันล่างนะคะ ไปกลับด้วยนะคะ สำหรับเลขดับนะคะ เลขดับเลขที่ไม่น่าลงทุนดับตรงๆไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะ ดับล่างนะคะ ดับล่างตรงๆมี90มี85 27 78 01 23 30 45 14 69 98 34 67 56 12นะคะ เลขดับล่างดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนกับประหยัดทุนได้นะคะ ตัวใดเฮาคิดว่าจะซื้อถ้าในนี้มันดับเฮาก็บ่ได้ซื้อเฮาก็ไปซื้อตัวกลับเอานะคะก็ซอยประหยัดทุนได้หลายนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ